สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับร้าน kmbigbikesukhothai ครับ วันนี้รีวิว CB650F ครับผม ปี สองพันสิบแปด ครับผม รถสวยใสเดิมครับ ไม่มีรอยล้มรอยชนหนักครับผม นี่ คันนี้พร้อมด้วยท่อแต่งนะครับผม ช่วงนี้เป็นไฟ slip on ครับผม พร้อมท่อแต่งครับ เสียงหวานมากครับผม ตัวนี้พร้อมชิวหน้าแต่งครับผม มีกระจกแต่งครับผม คันนี้ มีกระจกแต่ง คันนี้เป็นแต่แต่งด้วยครับ อืม กันล้มซ้ายขวาครับ ตัวนี้นะครับ กันล้มซ้ายขวา พร้อมด้วยจุกปิดช่วงบูทนะครับนี่ อืม ตัวนี้ก็เป็นตัวยกครับ ตัวยกสปูนยก นี่ นี่ของแต่งท้ายสั้นครับผม ไฟเลี้ยวหลังแต่งครับผม อืม อ่า เรามาดูนะครับ คันนี้วิ่งอยู่เท่าไหร่ วิ่งประมาณ เก้าพันสี่ร้อย กิโลครับผม ลองเสียงเครื่อง เสียงลั่นมากครับ ระบบไฟติดครบครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ